สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่วานิสาคลินิก คลินิกเวชกรรมในด้านความสวยความงามและศัลยกรรมนะคะ แล้ววันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องราวของศัลยกรรมจมูกกัน วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาร่วมให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้ ยินดีต้อนรับเธอกันเลยดีกว่านะคะ คุณเอมมี่ maxim ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอมมี
สวัส่ดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่เอมมี่นะคะ ก่อนอื่นคำถามแรกเลย เราถามกันนิดนึงว่าเอ๊ะไปมายังไงทำไมพี่เอมมี่มารู้จักกับวานิสาคลินิกได้คะ
ก็จริงๆเอมมี่จะเป็นคนที่กดดันอะคือเก็บกดกับคำว่าหน้าปลาร้าไม่สวยอะไรเงี้ย แล้วเราก็พยายามมองมองดูว่าอะไรของเราที่มันที่มันยังหน้าปลาร้าอยู่ก็เพื่อนๆบอกว่าจมูกหรือเปล่า เอมมี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจมูกเพราะว่าจมูกแบบคนอีสานนะคะ
อ่า
ก็คือแบบจมูกบานอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วก็เลยคิดว่าอยากจะทำ
อืม ค่ะ
แต่เอมมี่เป็นคนที่ขี้กลัวมาก
อืม
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปในทุกเว็บไซต์ที่มีค่ะ ก็คือประมาณว่าหาที่ที่ดีที่สุดแล้วก็หมอมือเบาที่สุด ก็มาเจอวานิสาคลินิกเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อขออนุญาตเรียนถามพี่เอมมี่นิดนึงว่าก่อนหน้านี้เคยมีการทำจมูกมาก่อนหรือเปล่าแล้วชอบหรือเปล่ากับจมูกทรงเดิมอะไรเงี้ย
ทำค่ะ อันนี้ทำมาเมื่อเมื่อตอนอายุสิบแปด
กี่ปีแล้วประมาณ
แล้วตอนนี้เอมมี่สามหลักสามแล้วอ่ะเออกี่ปีแล้ว
สาม ยังคิดว่าเลขสองไปปลายๆอยู่เลย
แต่ ไม่ไม่หลักสามแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบอยากจะทำใหม่เพราะว่าเวลาที่เราเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ยจมูกพุ่งอ่ะเอ้ยเกาหลีอ่ะเอ้ยฝรั่งอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่าอยากจะได้แบบนั้น
ค่ะ อืม อืมแล้วก็ทำไมถึงเลือกเป็นวานิสาคลินิกทำแล้วก็ทำไมต้องเป็นคุณหมอบิ๊กด้วยอะคะเพราะว่าเหตุผลอะไรเอ่ย
คืออย่างที่เอมมี่บอกไว้นะคะ คือหนึ่งคนที่จะจะทำศัลยกรรมให้เอมมี่เวลาคุยกันเนี่ยต้องรู้เรื่องละ
อืม
แล้วก็เอมมี่ชอบคน friendly
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยคือมือเบา
ค่ะ
เอมมี่ดูทุกคลิปที่เป็นของของทุกคลินิก แล้วก็อะไรที่เป็นหมอบิ๊ก
ค่ะ
เอมมี่ดูแม้กระทั่งการฉีดยาชาเนี่ยค่อยๆจิ้มลงไป แค่นี้ก็ทำให้รู้สึกสบายใจละ เพราะฉะนั้นเอมมี่ก็เลยมั่นใจในวานิสาคลินิก แล้วก็มั่นใจในตัวหมอบิ๊กค่ะ
เดี๋ยวถ้าไงเราพาพี่เอมมี่นะคะไปพบกับคุณหมอเลยดีกว่าปรึกษาว่าเอ๊ะทรงไหนยังไงเหมาะกับพี่เอมมี่ดีเนาะดีไหมคะ
ได้ค่ะ ยังไงก็เอมมี่ฝากจมูกเอมมี่ไว้ที่หมอบิ๊กแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เอมมี่มาฝากชีวิต อ๋อ มาฝากหน้าตากับหมอบิ๊กค่ะ อยากจะปรึกษาเยอะมาก
ครับผม ครับผมอยากปรึกษาอะไรเป็นอันดับแรกครับ
จมูกค่ะ
จมูกเนาะของคุณเอมมี่นี่เคยผ่านการทำศัลยกรรมจมูกมาก่อนแล้วใช่ไหมครับประมาณกี่ปีแล้วครับผม
ค่ะ ตั้งแต่สิบแปดนะคะ
โอ้ตอนนี้
ตอนนี้ ตอนนี้หลักสามแล้วค่ะ
ครับผมก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะฮะจมูกของคุณเอมี่เนี่ยจากรูปร่างเนี่ยตอนนี้ก็คือก็โด่งแล้วนะฮะแต่สิ่งที่ยังขาดก็คือเรื่องของหยดน้ำนะฮะคือจมูกของคุณเอมี่ถ้าเกิดยาวกว่านี้น่าจะได้รูปกว่านี้ครับผม
แล้วก็เอมมี่รู้สึกว่ามัน
เหมือนปีกจมูกมันกว้างใช่ไหมฮะครับผมหมอสามารถที่จะทำให้จมูกคุณเอมี่ยาวพุ่งขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องตัดปีกจมูก
บานๆอ่ะ ใช่ ใช่ค่ะคือ
ครับผม
คือเอมมี่กลัวที่สุดเลยคือคือการตัดปีกไม่ได้กลัวว่าจะเจ็บนะแต่ว่ากลัวเรื่องเงินทองเรื่องโหงวเฮ้งด้วยก็เลย
อืมครับผม
ไม่ไม่อยากให้ตัดแต่จะทำยังไงให้ให้เขาเล็กลง
ครับผมเพราะว่าหมอจะเน้นมากเลยว่าจะเน้นทำให้จมูกเนี่ยโด่งก่อนเวลาจมูกโด่งขึ้นแล้วเนี่ยปีกจมูกมันก็จะแคบลงโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องตัดปีกจมูกครับ
แต่ว่ากรณีของเอมมี่คือมันแบบมันเป็นจมูกแก้อะคือ
อือฮึ
มันทำมาแล้วหลายปีแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งเอมมี่จะกลัวเรื่องคนจะชอบพูดเรื่องว่าผังผืด
ครับผม
แล้วเขาบอกว่าจะถ้าทำแล้วมันจะใช้เวลานานมากกว่าคนที่มาทำใหม่แล้วก็จะเจ็บมากกว่าจริงๆไหมอ่ะ
คือจากประสบการณ์ของหมอนะฮะคนที่มาแก้กับหมอเนี่ยจากที่อื่นก็มีเยอะมากพอสมควรถามว่าความรู้สึกเจ็บแตกต่างกันไหมบางคนก็คือบอกว่าไม่ต่างเลยบางคนก็บอกไม่เจ็บด้วยซ้ำคนไข้จะรู้สึกจะรู้สึกเจ็บก็คือตอนแค่ตอนฉีดยาชาเฉยๆตอนช่วงที่ทำเนี่ยตอนที่เราเลาะผังผืดตอนถอดซิลิโคนออกเนี่ยคนไข้จะไม่ได้รู้สึกเจ็บขนาดนั้นครับผมก็คือไม่ได้ต่างมากส่วนเรื่องการหายของแผลเนี่ยก็ใกล้เคียงกับคนที่ไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนครับ
แล้วก็ระยะเวลาในการทำ
ระยะเวลาในการทำเหรอฮะถ้าเกิดเร็วสุดนะฮะที่หมอเคยทำประมาณยี่สิบนาทีนะฮะนี่คือเร็วสุดแต่คือแนะนำว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับอืม
โอเคงั้นงั้นเอมมี่ขอฝากชีวิตไว้ที่หมอบิ๊กแล้วนะคะ
ได้เลยครับผมมีอะไรอยากถามเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับจมูก
ไม่ค่ะเอมมี่ก็ดูในคลิปมาพอสมควรแล้วแล้วก็
อืม
ไว้วางใจในตัวหมอบิ๊กค่ะ
ครับผมโอเคได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ